สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์
ชมรม
เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอนะ ผู้ดูแลรายการติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16นะครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ เอาละ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ ให้กับทีมงานเราด้วย นะ ทีมงานเรามีเยอะแยะมากมายนะ แต่ทีมงานเราเนี่ยตอนนี้เรามาดูแลรายการก่อนนะ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,999 คนนะแต่ว่าตอนนี้ที่มาดูแลรายการมีเรา2คนก่อนนะเพราะฉะนั้นช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับนะ
ค่ะ
เอาตามนะมาครับนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยมกดแชร์ก่อนครับ กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมดูจากการว่ามีผู้แชร์ไหม
ขออนุญา ตอ่านคนที่มีเขาผู้แชร์นะคะ
ขึ้นเหนือชื่อนะ
ใครเข้ามาแล้วมีกติกาดังนี้นะคะใครอยากถามนะคะมีกติกาดังนี้นะคะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อน แล้วค่อย2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลรายการเหมือนเดิม นะเข้ารายการกันแล้วนะครับนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยมีผู้แชร์แล้ว แชร์จริงๆอ่ะโบ
โบตอนนี้พ่อของลูกเขาไม่ ทักมาหายไปเลยเขาจะทักมาไหม ถามซ้ำมาอีกนะคะ
นี่ครับ เหมือนเขาไปไหนก็ไม่รู้ครับยังไม่มานะไม่รู้ไปไหน
เขาจะทักมาไหม
ยังครับผมมองแล้วยังไม่น่าทัก
แต่ไพ่บอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนี่ คุณกิตติพัฒน์ถามขึ้นยังครับ
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง
เขาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
นี่ไงยังไม่ขึ้นครับถ้าขึ้นแล้วผมเนี่ยถ้าขึ้นแล้วจะเป็นเหมือนที่ผมปักหมุดไว้อะว่าขึ้น มาครับนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยครับดูที่ปักหมุดด้านล่างครับขึ้นหรือไม่ขึ้นจะเห็นคล้ายกับปักหมุดด้านล่าง โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานมากำกับรายการเหมือนเดิม
อืม
นะท่านอาจารย์โอนะ เล็งเห็นแล้วนะว่ามีการแชร์เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะแชร์ต่อก่อนนะ ท่านอาจารย์โอเนี่ยนะ มาครับกดแชร์ออกให้ด้วยนะคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้นะ อ้าวนะกดแชร์ออกให้ด้วย
อาจารย์ท็อปทำไมต้องท่องเป็นสโลแกนด้วยอะ
ต้องท่องเด็ก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามากันได้ถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นเพราะสโลแกนนี้จะกลายเป็นที่ปักหมุดด้านล่าง
อะไรในรอบนี้อะรอบนี้อะ
ในรายการของเราในรอบนี้มีคนเข้ามาแล้วจะได้เรียนที่หวังไหมปาล์ม
เออปาล์มจะได้เรียนที่หวังไหมไม่มีแชร์นะคะ
อ่ะมาแต่ไม่เป็นไรเห็นมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก็จะตอบให้เดสไม่ได้เรียนนะ3
อืม ไม่ได้เรียน
วันนี้เราค่อยมาถามใหม่นะเมื่อไปเรียนสอบมาแล้วนะท่านอาจารย์โอ้เนี่ยนะท่านเป็นนักเรียนระดับสูงนะครับนะเมื่อก่อนนู้นนะเรียนแป๊บเดียวนะท่านเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับนะถึงตอนนี้จะปิดเทอมท่านก็ยังเรียนอยู่นะ
โอ้
<laughs> เอาแชร์แล้วเมีย มา ไม่นะครับนะผมไม่ค่อยอยากจะดูอะไรแล้วครับนะอามาครับนะกดแชร์ออกไป นะกดแชร์ออกไปครับ นะ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะกดแชร์ออกไปครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม <coughs> นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะ นะ กดแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ออกไปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ
เออไม่มีคำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเลยนะคะแฟนหนูจะได้เงิน5,000เปล่าคะสา เขาชอบถามโดยไม่มีคำว่าแชร์แล้วกัน
ไหน คือคุณสาครับผมถามผมให้ดูข้างล่างถ้าไม่อ่านถ้าไม่ทำตามข้างล่างผมจะไม่อ่านชื่อให้แล้วนะ
แฟนหนูจะได้เงิน5,000เปล่าคะสา
คือแล้วเป็นคำถามของคนอื่นด้วยไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ด้วย
อ๋อไม่ฝากถามนะคะฝากไม่ได้
ใช่เราไม่รับฝากถาม
อันนี้โปรไฟล์คุณชื่อก็ชื่อคุณแล้วจะดูคนอื่นเนี่ยนะ
เราไม่ดูครับนะ แล้วกดแชร์ก็ไม่กดไม่พิมพ์แชร์แล้วให้ไม่พิมพ์ตาม
แชร์แล้วค่ะปิ่นดวงการเรียนดีขึ้นไหมคะ
สบายสบายนะเจ้าเก่งมากนะ
เรียนสบาย
กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
ๆอืม
นะ นะ นะกดแชร์ออกไป
อาเนยความรักโสดค่ะแชร์แล้ว
จะมีเด็กเข้ามา เด็กอ่อนๆกระดูกกรุบกรุบ
เด็กอายุน้อยกว่า
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปเซ่ เวลาก็เหลือน้อยแล้วบอกให้กดแชร์ออกไปคนละเก้า
ท็อป ที่บอกว่า
ที่บอกอะไร อ้าว ใครจะดูดวงส่วนตัว
จะแซวอาจารย์ท็อปทำไม
ก็มาด้านหลังนี่ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ1 5 5นะ และ ID รายนะ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ กดแชร์ออกไป
มา
คนละ 9,000 มาแล้วชุติมา
ชุติมาแชร์แล้วอิงแฟนเก่าชื่อเจจะกลับมาไหมคะ มา
มีการนะโดยท่านอาจารย์โอผู้เป็นผู้ตอบ
กลับมา
นะกดแชร์ออกไปเซ
อืม
คนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะไม่ต้องคิดมาก สวัสดีนะพี่เอนะเห็นมาแล้วเนี่ยพี่เอโผล่มานะสวัสดีพี่เอมีอะไรจะถามไหมวันนี้ นะพี่เอนี่เข้ามานะ
วันอาทิตย์ หยุดงานหรือเปล่า
นะพี่เอนะครับนะผู้พี่เอนะครับนะ มา ไหนดูซิ
พี่เอ๋วันนี้หยุดงานหรือเปล่าคะ
ไหนพี่เอถามอะไรมาหน่อยดิ
มันยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
อ่ะ
คุณจิราพรจำปาศักดิ์แชร์แล้วชื่อวันการเงินค่ะ
หายากเหลือเกินช่วงนี้
นี่ไงก็ได้จากผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
อาจจะได้เงินจากเพศชายนะคะ
นะ เป็นผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม นะตอนนี้เหลือเวลาอีกนาทีครึ่ง นะ นาทีครึ่งเท่านั้น ใครที่จะเข้ามาเวลานี้ใครจะถามอะไรก็รีบถาม เพราะถ้าเลยนาทีครึ่งนี้ไปแล้ว ถ้าดูถ้าไม่มีคำว่าผู้แชร์ไม่มีคำว่าสดเนี่ยแปลว่าเราออกไปแล้วงานค่ะที่ทำอยู่ตอนนี้
งานที่ทำอยู่จะดีขึ้นไหมคะ
เขา
เพื่อนร่วมงานดีค่ะ
ดีนะ ไพ่มันบอกว่ามันเป็นแนวโน้มไปในทางที่ดี
ดีดี ทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่เพื่อนร่วมงานดีมีความสามัคคีปรองดองกัน รักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ มันเด่นเรื่องของคนในที่ทำงานน่ะดี
เหลืออีก1 นาทีนะครับนะอีก1 นาทีเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิม
อาจารย์ท็อปเนี่ย
มาแล้วดูสิ
แชร์แล้วค่ะออมการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ดีครับมันดีขึ้นนะตรงเนี้ยมันมีให้กินให้ใช้อยู่
สุขสบายอุดมสมบูรณ์ อาจจะได้ผู้ใหญ่ผู้หญิง ช่วยเหลือนะคะ อ่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ๋นะคะ นิ้งแฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเราคะที่เราพยายามง้อเขา
เขาไม่ฟังเราอะตอนนี้3 วันนี้นะ
เขาเหมือนเขา
น้ำฟ้า
น้ำฟ้าจะอัดเพลงลง YouTube จะมียอดวิวไหมคะ
น่าจะดีนะแล้ว
ตั้งใจทำดีๆนะดีนะคะ มีผลงานดี
กดแชร์ออกไปเซ เวลาก็จะหมดลงแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานเหมือนเดิม เอาละครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ